ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะแล้วก็มาเล่น Among Us กันอีกแล้วนะคะ ก็เราก็ตัดไว้ตอน อุ๊ย เราได้เป็น impostor เย่คือเราก็ตัดไปตอนแบบ เขาอะไร ไม่ต้องเลือกเพราะว่าเดี๋ยวคลิปเป็นยาวนะคะ คือเราได้เป็น impostor อันนี้คือเอามาเป็น impostor ทั้งหมด3คนค่ะ อุ๊ย ออกกันหมดแล้วอ่ะ impostor ทั้งหมด3คน3คนนะคะ เอาชนะเฉย ฮะ เราไม่ได้เล่นเลยนะ คือเราไม่ได้เล่นเลย เอา impostor 2คนบ้าง สีชมพู เย้ ก็เลยครับ เอาทำไมเขาไม่กดอ่ะ เอาใหม่ เมื่อกี้เขากดออกนะคะทุกคน 4 2 1 go และอีกหนึ่งคนรู้ว่าจะกดเลยก็ได้นะคะ เลิฟลี่ กดเลย กดเลยนะคะ กดเลย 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 เดี๋ยวคลิปเราจะช้านะเพื่อน เอ้ย เดี๋ยวคลิปเราจะช้า อะไรเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นคลิปที่2นะคะ ที่ลง Among Us นะคะ น่าจะเป็นคลิปที่2ที่ลง Among Us อุ้ย เราได้เป็น impostor อีกแล้ว ได้เป็น impostor ทุกรอบ แล้วก็เราก็ชอบนะคะ เพราะว่าอยากเป็น ฆาตกรบ้างว่า impostor นั่นเองนะคะ เนี่ย Black Pink เฮ้ย มีใครกด Black Pink ได้ออกจากเกมนะคะ Love the game 4 2 1 go ใครเป็นเอ่ย ใครเป็นเอ่ย C Y C Y แล้วว่า Aris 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 C 2 1 go Aris Aris ฆาตกรของเราก็จะได้ไปแล้วนะคะ ลงไป1ตัว ไปตรงอื่นดีกว่า มีคนไหมคือติดวิยังแบบยังไม่เหมือนเลยอ่ะ ใครกดเอ่ย 4 2 1 go ตาอย่าเพิ่งเกียร์บาสกา ใครเป็นพิง พิงเป็นได้ไง พิงอิมพอร์ต อีกแล้วเราว่าสีนี้เอาไป คือแบบ โอเคเราไปเล่นเกมต่อไปกันเลย เพราะว่าคือตอนนั้นเราดูแบบเกือบทุกรอบแล้วมันก็แบบเดี๋ยวมันจะช้า ทำช้าเกินไป วันนี้ก็ประมาณ10 นาทีไม่ก็14 นาทีนะคะที่เราจะเล่นนะคะ คือไม่ได้ว่าจะกี่เกมอะไรเงี้ยอันนี้ก็ปาไป3 เกมแล้วมั้งว่า2 เกมจะไม่ได้ ทำบ่ได้ ถ้ามีกล้องเนี่ยเราก็มีกล้องนั่นแหละแต่ว่ายังไม่ได้เปิดคือขี้เกียจเปิดได้แล้วค่ะทุกคนเดี๋ยว ขอปิดอันนี้ มี quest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  มีคนแตกว่ะ4 2 1 go เราว่าเรเวอร์หรือเปล่า สีนี้เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือสีเหลืองด้วย <laughs> เอาสีเหลืองแล้วกัน yellow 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 นั่นแหละ yellow ว่าน่ะ free fire FF Are you okay เนี่ย Are you okay free fire 4 2 1 go ตาชิปปิ้งเฮียบาสีเหลืองเป็นแน่นอนรับประกันจริงๆ สีเหลืองเป็นหรือเปล่า เห็นไหมบอกแล้วว่าสีเหลืองเป็นฆาตกร ถ้าไฟแบบนี้คือดีอ่ะเพราะว่าไม่ต้องเห็นอ่ะ quest อยู่ไหนโอเค quest เสร็จ เฮ้ยอะไรอะ อะไรอะคือเราไม่เคยทำ quest นี้เลยนะ แฮนแน่โอเคเกมต่อไปกันเลยค่ะคือรู้แล้วว่าใครเป็นสีส้มเป็นนั่นเองนะคะ คือนี่คือรวดเร็วเลยนะเพราะว่า นี่มันจะช้าหน่อย เอาฆาตกรสองคน สีชมพูเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือได้สีชมพู โอเคนะคะนี่จะเป็นเกมสุดท้ายแล้วนะคะทุกคน เอามีคนออกไปเยอะออกไป4คน 4ป้าอย่าเพิ่งเทียบาท Sorry guardian เฮ้ยเราว่าเราเลือกห้องที่เร็วๆหน่อยเพราะเดี๋ยวเมมมันเต็มนะคะเมื่อกี้คือเมมเต็มไปรอบนึงต้องถ่ายใหม่เพราะว่าขี้เกียจตัด แน่ สีชมพู เย้จ้า ตาสีชมพูมาให้ อันนี้เขาต้องซื้อใช่ปะล่ะ4 2 1เดี๋ยวเราสร้างห้องเองแล้วก็เราไปดูสักนิดนึงนะคะ เร็วจัดวิ่งเร็วจัด ปรับเร็วเกิน วิ่งฆาตกรได้เร็วอ่ะ อุ้ยมี quest มี quest มี quest อุ้ยมี quest มี quest แต่ว่ามันไอ้ดูไม่ได้โอเค one go อุ้ยทำ quest ตัวนี้ก่อน อุ้ยมีคนแตก แล้วว่าสีม่วง เอาชนะ เขาชนะเราไม่ได้ชนะ เดี๋ยวเราไปดู เดี๋ยวเราขอสร้างองค์แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราแค่ดูข้ออะไร อันนี้มันต้องเติมปะล่ะเอ้ยเดี๋ยว แป๊บนึงนะคะ มันน่าจะเติม แล้วก็มีพวกกระเป๋าอะไรนะ94 บาทนะคะ 94 บาทนะ ไอ้ดูเกิน 94 บาทเลยนะคะ อันนี้จะเป็นพวกนี้โอเคนะคะ คลิปนี้ก็เราขอลาไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะคะทุกคนไปแล้ว ไปแล้ว บ๊ายบาย